คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ
Good morning. Thank you. ครับก็ สวัสดีนะฮะ เช้าของการเดินทางวันที่ สามร้อยยี่สิบห้า นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นมื้อเช้าของที่พักนะครับ ก็ คืนละ สองร้อย สองร้อยสิบบาท <laughs> ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ก็อันนี้คือถูกที่สุดที่หาได้แล้วนะ มันดาเลย์รู้สึกว่าที่พักจะแพงหน่อยนะครับ แต่ก็สะดวกสบายดีนะ แล้วที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อวานค่อยเราเช็คอินก่อนนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่เมื่อวานเราก็ไปได้ไม่เยอะนะ ไปได้แค่มันดาเลย์ฮิลนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะต้องเดินทางไปอ่ามิจินานะฮะอ่าเมืองที่อยู่ทางเหนือสุดของพม่าที่สามารถไปได้นะฮะ ส่วนจริงๆมันจะมีอีกเมืองนึงนะที่เหนือสุดไปกว่านั้นอีกก็คืออ่าเป็นเมืองที่เป็นอ่าภูเขาหิมะนะครับ แต่ว่ามันเป็นเขตพิเศษนะครับ ต้องขออ่าทำเรื่องยุ่งยากวุ่นวายแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็เป็นหมื่นเลยนะฮะ เราไม่ไหวนะครับ ดังนั้นเราก็ไปแค่มิจินาก็พอนะ ส่วนจะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันนะ เราจะต้องนอนบนรถไฟอีกหนึ่งคืนเต็มๆนะฮะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวยังไงขอทานมื้อเช้าก่อนแล้วกันนะ แล้วก็เก็บกระเป๋าไปสถานีรถไฟกันฮะ โอเคฮะก็ แพ็คของแพ็คกระเป๋านะฮะ เตรียมตัวเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาใหม่นะก็คือ ไอ้เป้ใบเล็กอะนะใบสีฟ้านะครับที่บอลพายประจำอะนะฮะ ก็ใกล้จะจบทริปแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ไหวนะฮะก็ซิปพังซิปขาดไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแต่ว่า เรายังถือว่าโชคดีนะครับที่ ไอ้เจ้ากระเป๋าใบนี้เนี่ย มันถอดได้ งงใช่ไหมฮะถอดได้ยังไงนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ตอนนี้คือมันไม่มีหัวแล้วนะฮะไอ้ไอ้กระเป๋าใบนี้เนี่ย นี่ครับแต่ว่ามันจะมีไอ้ตรงนี้ฮะให้คลุมด้วยแทนนะครับเพราะว่า หัวของมันเราได้ถอดมาใช้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ อ่ะ โอเค ส่วนอันนี้นะ นี่ก็คือ เป้ประจำตัวใบใหม่ที่บอลจะใช้นะครับเพราะว่าใบเก่ามันอย่างที่บอกฮะซิปแตกก็เลยต้องเก็บนะฮะแล้วก็เอาใบนี้มาใช้แทนนะ ก็อันนี้เดิมทีมันจะเป็นส่วนหัวใช่ไหม ถอดมาได้ โอเคฮะตอนนี้ก็เก้าโมงครึ่งแล้วนะฮะเราได้เวลาที่จะ เดินทางกันต่อนะไปสถานีรถไฟฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่สถานี โอเค bye bye thank you. Okay. Yeah, yeah. Say goodbye. Yeah, yeah, yeah. Bye bye.
Hello. I want to go uh, Myitkyina. Uh, I know that. Thank you. Uh, I want to save money. I poor.
Oh, no, no,
<laughs> Here,
yeah, here.
Okay, thank you, thank you, thank you. Yeah.
Where you come from?
Thailand.
Oh,
Yeah, เนี่ยคนพม่าน่ารักนะเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะ Thank you, thank you. Yeah. เอ่อมิจินามิจินา Yeah. Yeah. Okay. Hello. I want to go uh, Myitkyina uh, one one P M.
one P M.
Yeah.
Ah, yeah.
Uh, I will arrive in the morning, right?
Today.
Uh, today. Yeah. Uh, uh, ordinary card.
Only, yeah.
Yeah. I don't have money. <laughs> I poor. <laughs> Yeah. How, how much ordinary card?
Nine thousand.
Eight thousand.
Nine thousand.
Nine thousand. Okay.
Hello.
Uh-huh.
Money to Myitkyina.
Uh-huh.
Coach number one.
Uh, code number one.
Number five
Uh,
fifty-seven.
huh?
Coach number one. Seat number fifty-seven.
Uh, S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  seven. Five.
Fifty-seven.
Oh, fifty-seven. Okay, five seven.
Okay.
Okay, today. Uh, one,
P M.
one P M. And where? Yeah, right? Yeah.
Uh, platform number one.
Uh, platform number one. Okay, thank you. <laughs> อ๋อโอเค <laughs> เกือบลืมตังทอนนะ เก้าพัน นะ เก้าพัน จัดนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เดี๋ยวนะ หนึ่งหมื่น นี่มันอ่าสองร้อยสิบ นะฮะอ่าฉะนั้น เก้าพัน ก็อ่าประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทว่าเดี๋ยวยังไงเรารอเวลานะบ่ายโมงนะครับ ที่ platform number one อ่าที่นั่งเบอร์ ห้าสิบเจ็ด ตู้ number หนึ่งโอเค ทวนทวนทวนในกล้องเผื่อลืม <laughs> โอเคฮะระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งที่นอนที่เล่นกันก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ รอบ่ายโมงนะ เดี๋ยวเจอกันอีกที โอเคฮะเราก็ได้ที่ลงนะเดี๋ยวเราจะเนี่ยฮะนั่งเล่นนอนเล่นกันแถวนี้นะชอบมากเลยนะสถานีรถไฟของพม่านะเพราะว่าเขาจะมีที่เนี่ยอย่างที่เห็นนะให้แบบปลั๊กให้เสียบไฟนะครับให้สำหรับคนที่มารอรถไฟนะซึ่งของเราเนี่ยตอนนี้มันประมาณสิบโมงครึ่งนะกว่ารถจะออกก็บ่ายโมงนะครับก็โอเคฮะได้เสียบปลั๊กเสียบแบตเพราะว่าบนรถไฟเดี๋ยวเราจะต้องอยู่อีกสิบเจ็ดชั่วโมงนะ ตุนกันไปตอนนี้ก่อนแล้วกันโอเคฮะ นี่นะก็จะเป็นรถไฟขบวนที่เราจะนั่งไปมิตจีนานะฮะตลอดการเดินทางอ่า สิบแปดนะฮะสิบเจ็ดถึงสิบแปดชั่วโมงนะฮะกับชั้น Ordinary Class นะฮะถ้าหากเป็นประเทศไทยก็คือชั้นสามนะครับชั้นที่ประหยัดที่สุดนะฮะเนี่ยฮะ Ordinary Class นะฮะโอเคฮะเราไปลุยกันเลยดีกว่ามาดูกันว่ารถไฟอ่าอีกขบวนนะเป็นขบวนที่สามนะครับที่บอลได้นั่งในทริปนี้นะฮะชั้นประหยัดที่สุดนะครับจะเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้นะก็ โซนล้างหน้านะครับแล้วก็ห้องน้ำนะฮะ นะฮะนั่งเออกันแบบนี้แหละฮะแล้วก็เก้าอี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นเก้าอี้พลาสติกนะ รู้สึกว่าความทันสมัยเนี่ยไม่แตกต่างจากคันที่สองนะที่เรานั่งจากหงสาแล้วก็มามันดาเลนะแล้วเนี่ยฮะที่สำคัญก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะใช้ได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะฝั่งนี้ตัวฝั่งนู้นตัวนะครับโอเคฮะเอาเป็นว่าบอลนั่งชั้นนี้นะฮะก็ตอนนี้ยังไม่มีคนนะครับหมายเลขก็เนี่ยฮะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนแล้วเอาเป็นว่า เดี๋ยวสักพักนะฮะจะลองพาไปเดินอ่ายังสุดดูนะฮะว่าทางด้านท้ายสุดเนี่ยฮะจะเป็นยังไงฮะก่อนอื่นหาที่นั่งก่อนนี่นี่มีกล้องวงจรปิดอีกสองตัวเนี่ยเยอะมากกล้องวงจรปิด นะฮะขบวนนี้มีทั้งหมดสี่ตัวนะโอเคฮะเดี๋ยวหาที่นั่งก่อน ห้าสิบห้าสิบเจ็ด โอเคฮะ ก็นี่นะฮะจะเป็นตู้ Ordinary Class นะที่บอลจะใช้เดินทางไปมิตจีนาในวันนี้นะฮะ เอาเป็นว่าเรามาสัมผัสกันดีกว่านะว่าบรรยากาศการค้างคืนในตู้ Ordinary Class นะที่ว่าจะได้รับสัมผัสบรรยากาศแบบ local local นะฮะจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตามมันมาเลยฮะ เดี๋ยวบอลจะพาไปเที่ยวรถไฟของพม่านะฮะชั้น Ordinary วู้ We need rice นะ
Chicken.
Chicken chicken
Chicken နဲ့ကြက်သားနဲ့တပွဲ
chicken and rice yeah.
မလို့မလို့ ကြက်သားနဲ့တ ပွဲတဲ့
Eat eat อ่าก็เราก็ต้องเตรียมพร้อมนะเมื่อกี้ซื้อขนมนะ ขนมหมดนั้นก็ประมาณเดี๋ยวนะยี่สิบเอ็ดอ่าประมาณ สามสิบ บาทนะที่เห็นอยู่ สามห่อนะ ถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็นี่ข้าวข้าว chicken chicken นะ How much อ่ะ
အာတစ်ထောင့်နှစ်ရာ
One thousand two hundred อ่าเตซูบ้านะ โอเคฮะระหว่างรถไฟยังไม่ออกก็ กินข้าวพังนะ ตอนนี้อ่าเวลาบ่ายโมงแล้วนะ อืม เที่ยงห้าสิบเจ็ดรถไฟบอก ออกประมาณบ่ายโมง ยี่สิบห้าบาท มีไก่ทอดนะ ไก่ทอดชิ้นใหญ่ อันนี้คล้ายๆน้ำพริกนะฮะ อร่อยดีเผ็ดๆ มีเพลงให้ฟัง โรแมนติก กินก่อนนะเดี๋ยวรถไฟออกแล้วมันจะกินลำบาก มื้อเย็นนะฮะเป็นไก่ทอดอีกแล้ว ราคาก็ เท่ากัน ประมาณ ยี่สิบหกบาทอันนี้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาท เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว ตอนนี้ก็ อาจะหกโมงเย็นแล้วนะฮะ นั่งชมวิวกันเพลินๆ นี่ไงเห็นแล้วข้าวไก่ทอด เมื่อตอนบ่ายก็ กินไก่ทอด <laughs> แต่โอเคฮะถูกดีฮะ หนึ่งพันสามร้อยจัด ดูท่าคืนนี้เราจะได้เหมาแถวนี้นะเพราะว่า ไม่มีคนมาเลย นอนสบายแน่เลยอ่ะ อืม ให้ดูวิถีชีวิต นั่งรถไฟเที่ยวใช้รถไฟในการเดินทางก็แบบเหมือนได้ ทัวร์ชมเมืองอะนะฮะ ทัวร์ชมวิถีชีวิต สองข้างทาง แล้วก็ป่าแล้วก็นา <laughs> สัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นี่ดีมากเลยนะมีเกือบตลอดทางเลย เดี๋ยวรอค่ำๆอีกหน่อยนะจะพาไปรีวิว ขบวนนี้ครับ ค่ำๆตอนคนมันนอนนะครับตอนที่เขานอนกันนะ ได้วิถีชีวิตดี ครับก็สวัสดีนะฮะตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มครึ่งนะฮะก็มี บางคนเขาก็เริ่มหลับกันแล้วนะฉะนั้นผมไม่สามารถใช้เสียงที่จะดังมากได้นะก็เอาเป็นว่าเสียงระดับปานกลางแล้วกันนะเกรงใจเขานะตอนนี้ก็ได้เวลานะที่บอลจะพาทุกคนนะฮะมารีวิวรถไฟขบวนที่นั่งจากมันดาเลย์นะฮะจะไปมิตจีนานะซึ่งก็เป็นรถไฟที่ค่อนข้างที่จะใหม่ใช้ได้เลยนะดีทีเดียวนะถ้าเทียบกับสมัยอ่าของรอห้าบ้านเรานะที่ใช้งานอยู่ผมว่าของของที่พม่านะฮะก็ค่อนข้างจะดีกว่านะจะดีกว่ายังไงนะเดี๋ยว ตามบอลมาเลยฮะเดี๋ยวบอลพาไปดูบรรยากาศสาเหตุที่จะมารีวิวกันตอนสองทุ่มครึ่งนะจะได้เห็นบรรยากาศว่ารถไฟที่เนี่ยนะมันไม่ใช่แค่ตัวรางตัวขบวนอย่างเดียวนะที่มันแตกต่างจากบ้านเราเดี๋ยวมันจะมีบรรยากาศแบบเป็นวัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตของชาวพม่านะที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างจากรถไฟชั้นสามบ้านเรานะแต่ว่าตรงนี้อาจจะออก hardcore ไปนิดนึงนะฮะแต่ก็ดีนะฮะได้วิถีชีวิตดีนะฮะก่อนอื่นที่อยากจะให้ดูเลยก็เนี่ยฮะนี่ตอนนี้มันอยู่ตู้ที่หนึ่งนะคือโชคดีมากนะตู้ของบอลเนี่ยคนไม่ค่อยมีนะก็คือจะแบบโล่งมากนะดังนั้นแบบเนี่ยมีอยู่สี่ห้าคนเท่านั้นนะทั้งโบกี้เดี๋ยวบอลนอนสบายแน่นอนนะคืนนี้นะฮะอันนี้เป็นตู้ที่หนึ่งนะเราจะสังเกตเห็นอันนี้ฮะนั่นนะแล้วก็เนี่ยฮะ เนี่ยที่บอกว่าจะให้ดูนะนอนกันอย่างนี้แหละนอนกันแบบขวางทางแบบนี้เลยนะนี่ฮะสองสามนะครับแล้วก็ สี่นะฮะ อันนี้ที่เห็นให้ ตู้โบกี้นะแค่ในตู้นะฮะมีกล้องวงจรปิดให้ถึงสี่ตัวและนี่คือชั้นสามนะถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรานี่คือชั้นสามชั้นที่ราคาประหยัดสุดนะ Ordinary Class ก็คือประหยัดที่สุดนะอย่างที่เคยบอกไปก็จะมี Ordinary Class Upper Class นี่คือเหมือนชั้นสองบ้านเรานะฮะอ่าก็คือเป็นเตียงคล้ายๆแบบอ่าเป็นเก้าอี้นะที่สามารถปรับเอนได้นะครับแล้วก็มีแบบที่นอนนะแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามีแบบที่นอนหรือเปล่านะส่วนอันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ อ่านี่มีมีคนอยู่มีคนอยู่อันนี้นะที่ล้างอ่าที่ล้างหน้าล้างมือนะแล้วก็อันนี้ถังขยะนะครับ โอเคฮะไปต่อไปต่อ อุ้ยชิบหายเราก็ดันไปมันมันต้องเลื่อนมันต้องเลื่อน อ่า ถัดมาครับถัดมา ดูแลสะอาดสะอ้านนะสว่างใช้ได้นะอันนี้อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำ อ่าห้องน้ำนี่นะฮะ ห้องน้ำที่นี่เขาจะแบบเป็นเป็นนั่งนะเนี่ยฮะ ก็โอเคฮะก็ยังถือว่า สะอาดนะไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นเท่าไหร่นะฮะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ อ่านี่นี่ที่ฉีดนะฮะที่ฉีด โอเคฮะ มีนะ มีขันด้วยนะถ้าใครอยากจะบ้วนปงบ้วนปากนะฮะ อ่านี่ไงฮะมี อ่าดับกลิ่นนะฮะดับกลิ่น โอเคฮะ อ่าตู้นี้คนจะเยอะเราคุยดังมากไม่ได้นะเอาเป็นว่าเดินผ่านๆให้ดูบรรยากาศแล้วกัน ก็มีป้ายนะครับห้ามห้ามถุยน้ำลายกับห้ามจูบกันด้วยนะ ก็นี่แหละฮะบรรยากาศนะฮะนอนกันอย่างนี้แหละฮะ นี่คือแบบ เป็นวิถีชีวิตบ้านเขานะใครมาเขาจะมีเสื่อนะเขาจะพกเสื่อมาด้วยนะคือใครมาขึ้นรถไฟเนี่ยผมเจอบ่อยมากนะเขาพกเสื่อโอ้โหอันนี้ยาวเลยยาวเลยยาวเลยเลย ยาวเลยโอเคฮะตามมาตามมา เดี๋ยวจะพาไปดูตรง upper class นะฮะไอ้ที่เป็นเก้าอี้นอนนะครับ แต่ว่าเราต้องผ่านด่านตรงนี้ไปก่อนนะ เนี่ยก็นอนกันอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยฮะแล้วก็ คุยดังไม่ได้คุยดังไม่ได้ อ่ะเป็นไงบ้างฮะไอ้ที่เห็นที่เห็นก็คือ upper class นะฮะก็คือเป็นสามแถวนะฮะไอ้ก่อนหน้านี้สองขบวนก่อนหน้านี้ที่บอลนั่งมานะมันก็นั่งแบบนี้แหละแต่ว่าจากมันดาเลไปมิจินามันไกลมันนั่งกัน สิบเจ็ดถึงสิบแปด ชั่วโมงนะมันไกลมากนะดังนั้นค่าตั๋วมันจะแพงมากนะครับคนก็เลยนั่งชั้น ordinary ที่เป็นราคาประหยัดนะฮะก็คือจะถูกกว่ากันเยอะเลยนะซึ่งถ้าหากเป็นไอ้นี่ฮะ upper class นะฮะก็เป็นแบบเก้าอี้ปรับเอนนอนได้ใหญ่มากนะฮะก็ดูสะดวกสบายนะครับแต่ว่าของเราสบายกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะนอนพื้นเราได้นอนราบไปเลยนะฮะ โอเคฮะก็เอาเป็นว่าจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะฮะไม่สามารถที่จะพูดดังได้เกรงใจเขาด้วยนะเดี๋ยวกลับกลับกลับที่พักเราต่อโอเคฮะ โอเคฮะเราได้ที่นอนเลยแล้วเดี๋ยวคืนนี้เรานอนเลยเราสบายนะฮะสบายกว่าชั้น upper class อีกนะของเราคือ sleeping class นะ <laughs> เนี่ยเราได้นอนแล้ว แล้วเราอยู่ตู้แรกด้วยว่าตู้แรกคนจะไม่เดินผ่านไปผ่านมาฮะมันจะน้อยกว่านะ โอเคฮะ <laughs> นี่อ่ะ sleeping class นะ sleeping class <laughs> เนี่ย เราก็จะฮาๆหน่อยนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะ โอเคฮะ เอาเป็นว่า good night นะฮะราตรีสวัสดิ์นะบ๊ายบายนะ ได้แล้วนอนสบายแล้วกู <laughs> โอเคฮะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะฮะที่มิจินานะฮะบ๊ายบายนะครับ good night ราตรีสวัสดิ์ครับ <laughs> สบายแล้วเนี่ย มีแอร์ด้วยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่มันหนาวๆนะมีพัดลมนะอากาศเย็นๆนะสบาย โอเคนอนนอนนอน ปิดก่อนปิดก่อน